มึงออกไป ออกไปสัตว์ มึงไปดินมึงเลยสัตว์ ไป
ออกไป
อัดชอบ
ด่านที่บริเวณจังหวัดสระแก้วชายแดนไทยและกัมพูชาตอนนี้ตึงเครียด เนื่องจากว่าชาวกัมพูชาจำนวนมากถูกเกณฑ์มา รื้อลวดหนามกดดันทหารไทยขับไล่ทหารไทย สวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยกครับพี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้กับประมาณช่วงเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนนี้ครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ด่านบริเวณสระแก้ว ไทยและกัมพูชาตอนนี้ตึงเครียดเป็นอย่างมาก ชาวกัมพูชาจำนวนมาก ปะทะกับทหารไทย กดดันทหารไทยหรือลวดหนาม อ่าไปดูคลิปกันนะครับทุกท่าน ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ
ออกไป
อัดชอบ
ไปเยอะๆ
นี่แหละครับทุกท่านนี่คือสถานการณ์ ทหารกัมพูชากับชาวกัมพูชา แล้วก็ทหารกัมพูชานี่เขาเรียกว่ามุดอยู่ในผ้าถุง อยู่ข้างหลัง เกณฑ์ชาวบ้านชาวช่องเข้ามาเพราะว่าทหารกัมพูชาคือกระจอกนะครับไอ้ฮุนเซนก็กระจอก เกณฑ์ชาวบ้านรู้ว่าทหารไทยยังไงก็ไม่ทำ ไม่ทำร้ายชาวกัมพูชาอยู่แล้วเพราะเป็นแค่ชาวบ้าน แต่ฟังคำพูดคำด่า หยาบคายนะครับ กับทหารไทย อ่าทหารไทยเนี่ยอ่าไม่อยากใช้กำลังไม่อยากใช้ความรุนแรง กัมพูชา ทหารมันกระจอกนะครับอ่าดูคำพูดผมนะฟังคำพูดผมไว้ อ่า ไอ้ฮุนเซนนี่ก็กระจอกอยู่เบื้องหลังนะครับอ่า ไม่กล้าปะทะครับ นะมาดูครับอย่างที่กองทัพบกนะครับออกมายืนยัน อ่า กองทัพบกออกมายืนยันนะครับนะโฆษกกองทัพบก อ่าเขมรบุกรื้อลวดหนามในพื้นที่อธิปไตยของไทยอันนี้ยืนยัน นะครับที่เขมรพยายามรื้อนี่คืออธิปไตยของไทย ใช้ประชาชนรื้อแทนกำลังทหารล่าสุดกองทัพวางลวดหนามกลับคืนในแนวเดิมแล้ว อันนี้คืออ่ากรรมกรข่าวหรือว่าคุณสรยุทธ์เขาลงนะครับ มาดูนะครับเจมาลีนะครับโฆษกกลาโหมของกัมพูชาเจ้าเก่าเจ้าเดิม อ่าเจมาลีเนี่ยเขาฝากเตือนคนไทยเตือนไทย ออกโฉนดอย่าทับที่คนกัมพูชานะครับอ่า อันนี้นี่ก็จะเป็นโฆษกขาประจำนะฮะ ดูแล้วนะครับช่วงนี้ผมรู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ย มันเกินคำว่ายั่วยุอย่าไปพูดถึงเรื่องสิบสามข้อที่ตกลง หรือสองข้อสามข้อพิเศษนะครับ ตอนนี้โอกาสที่จะเพิ่มความตึงเครียดขึ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฝั่งกัมพูชา ทหารไทยที่วางลวดหนามเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่อธิปไตยของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กัมพูชาเนี่ยชาวบ้านไม่รู้จักขี้มุงขี้หมาอะไรหรอก ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันสั่งมานะมันต้องการสื่อให้ต่างประเทศเห็นว่าทหารกัมพูชาไม่ได้ใช้กำลังกับไทยนะ นะครับ มีแต่ชาวบ้านที่เขาต่อสู้เพื่อที่อยู่ทำกินที่อยู่ ที่ทำมาอาศัยของเขาที่ทหารไทยมาวางลวดหนามเนี่ยมันเป็นเขตพื้นที่ของกัมพูชา ชาวบ้านอยู่มาไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้ว อันนี้คือจะเล่น บทนี้ อ่าอันนี้คือหมากที่กัมพูชาเกมที่กัมพูชาวางไว้ เพื่อจะได้ภาพทั้งหมดจะมีผู้หญิงกัมพูชาอุ้มลูก ผลักทหารไทยหรือลวดหนามอันนี้เล่นภาพเพื่อสิทธิมนุษยชน นะครับ แต่มันก็ยากนะ เพราะว่ามันคืออธิปไตยมันคือพื้นที่แผ่นดินของประเทศไทยจู่ๆจะมายกให้คนอะไรก็ไม่รู้คนปุงคนป่าช้างป่าหมาป่าไฮยีน่าเข้ามาบุกรุก ในที่ทำกินของคนไทยก็ต้องถูกไล่กลับ อันนี้คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะนะครับ อย่าไปใจอ่อนอ่าทหารที่ถอยถอยถอยเนี่ยคือไม่อยากใช้ความรุนแรงกับชาวบ้านชาวกัมพูชานะ เพราะทหารเนี่ยมองไปที่ทหารของกัมพูชามองไปที่หน้าฮุนเซนมากกว่านะครับอ่ามาดูในเพจของอ่า Military Force นะครับเขามีการโพสต์ลงเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง กัมพูชาเป็นชนชาติอะไรนะ อุบาทอะไรเนี่ยนะครับ เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับอ่าที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเอง น่ารังเกียจไม่มีอารยธรรม พวกที่เหลือรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ก็คือพวกคนจุดๆๆไม่มีการศึกษา เพราะคนฉลาดตุยไปหมดประเทศแล้ว เหลือแต่เผ่าพันธุ์จุดๆๆที่ขยายพันธุ์มาจนถึงปัจจุบันนี้อ่าไม่มีสมองแบบฮุนเซน ชอบหลอกง่าย ปกครองง่ายนะครับ อันนี้นี่คือด้วยอารมณ์นะครับ ที่ไม่พอใจการกระทำของฮุนเซนกับฮุนมาเนตนะครับ ที่เกณฑ์เอาชาวบ้านชาวช่องมากดดันทหารไทย ใช้วิธีแบบนี้เพราะทหารไทยแน่นอนครับ ไม่ใช้ความรุนแรงกับคนที่ไม่มีอาวุธสู้ แต่จะอดทนได้มากแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับฝ่ายยั่วยุเท่านั้นเองนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดติดตามและก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ